ดังนั้นวันนี้ทุกอย่างเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือเปลี่ยนการ์ดจอนะครับ เป็นตัว เอ เอ็ม ดี Radeon RX หกพันเจ็ดร้อย XT CPU เรายังคงคงเดิมอยู่แค่ ไอ สาม ไอ สาม สิบสอง หนึ่งร้อย เอฟ วันนี้ สี่ core แปด thread สองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทจาก iHAVECPU ของใหม่ทั้งหมดประกันเต็มตรงนี้ รับเครื่องเองที่สาขาภายใน สอง ชั่วโมง ถ้าจัดส่งด่วนในกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ย ห้า ชั่วโมงในเกมแรกครับคือเกมกิน CPU ครับ นี่คือตัว The Last of Us Part หนึ่ง เป็น ทู เค ครับ เปิด เอฟ เอส อาร์ ทู ที่ balance ปรับกราฟิกเป็น High นี่คือ หกสิบ เฟรมครับ อ่ะ Lock on หกสิบ เฟรมได้ ทู เค ปรับ High กับเกมที่กินสเปคชิบหายไปป่วง สี่จุดหนึ่ง กิกะเฮิรตซ์ครับ หกสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ต่อไป Forza Horizon ห้า ครับ ก็คือ ทู เค Extreme นั่นเอง เห็นไหม ทู เค ร้อย เฟรมตรงนี้ฮะ แม่ frame rate หนึ่งร้อยสิบสี่ เฟรมหกสิบห้า องศาครับ แรงไม่แรงไม่รู้ครับ แต่ว่าเกมไหนที่ไม่กิน CPU นี่ว่าเรียกว่าใช้ได้เลยแล้วกันนะ เราขยับไปที่ โฟร์ เค ครับคุณเสือครับ โฟร์ เค Extreme เครื่อง สองหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ แล้ว โฟร์ เค พวกพี่เขาล่อไป หกสิบสาม เฟรม หกสิบสอง เฟรม โอ้โห โอ้ย เสียงกูแหบเลย แล้วต่อไปเดี๋ยวเชิญไปพบกับ Call of Duty Modern Warfare ทู ในโหมด Multiplayer ฮะ ทู เค Extreme นะ เอฟ เอส อาร์ Balance ก่อนเลย ด่ากลางคืน หนึ่งร้อย โอ้โห เลิกคุยว่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะ ไปเอาจอที่ไหนมาขับก่อน ไปเอาจอที่ไหนมาขับก่อน ทู เค หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ต่อไปครับ ถ้า โฟร์ เค ครับ โฟร์ เค กูเสือคิดดูอะจะไปร้อยเฟรมอยู่แล้วครับทะลุไปแล้วด้วย ร้อยสาม เฟรม หนึ่งร้อย เฟรมตรงนี้ครับ ด้วยพลังของ เอฟ เอส อาร์ Balance ด้วยฮะเดี๋ยวมันถือว่าชิลครับ แปดสิบ เก้าสิบ เฟรมตรงนี้ครับ เห็นไหมโอ้โห Hogwarts Legacy ต่อมาครับ ทู เค เปิด เอฟ เอส อาร์ ที่ balance คุณเสือปรับภาพสุด ultra ซะด้วยฮะ เป็นไงมันไหวหรือเปล่าครับ เจ็ดสิบ เฟรมเฮ้ย ทู เค เจ็ดสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ โอ้โห ทู เค Ultra นี่คือตึงเหมือนกันนะคุณเสือครับ ตึงเหมือนหนังยาง ตึงดังเปรี้ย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 เลยครับคุณเสือครับ ต่อไปครับ Marvel Spider-Man Miles Morales ครับผมนี่ตรงนี้ฮะ ทู เค ครับ เอฟ เอส อาร์ ที่ balance ครับ กราฟิกเป็น Very High ครับ เอาดีครับ ทู เค นะเนี่ยร้อยกว่าเฟรมนะเนี่ย เอาดีๆ แกเอาตึงเลยไง ทู เค หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ เฟรมครับ โอ้โห แรมครับพลังดิบเท่าไหร่ครับ โอ้โห พลังดิบแล้วไม่ใช่ไม่แรงครับ พลังดิบล่อไปเกือบร้อยเฟรมครับคุณเสือครับ แปดสิบเจ็ด เฟรม เก้าสิบ เฟรมตรงนี้ พลังดิบยังเกินร้อยเฟรมอยู่ใช้ได้เลยนะ แม่ ห้าพันหกแรงกว่า ไอ สาม เจ็ดสอง ครับ ต่อไป Cyberpunk สองจุดเจ็ดเจ็ด ครับ ทู เค ครับ Texture ไปปรับกลางครับ เปิด เอฟ เอส อาร์ ที่ balance และปรับ High ทั้งหมด อุ๊ย ไหวนะ อันนี้นะ ไหวนะ ทู เค หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยสิบ ใช้ได้เลยครับ ทู เค พลังดิบมันไหวไหมคุณเป่าครับ อยู่ที่ หกสิบ เจ็ดสิบ เฟรมตรงนี้เรียกได้ว่ายืนได้แบบสบายๆครับ โดยที่แรมกิน สิบ กิกตรงนี้ ต่อไป Red Dead Redemption ทู ครับผมนะครับ ทู เค Texture Ultra ที่เหลือเป็น High ครับ แล้วเปิด เอฟ เอส อาร์ Balance นั่นเองครับ โอ้โห แล้วกูดีดนะ มึงให้ดูนะไอเสือกูถ่ายเดี๋ยวเรามาในเกมกับกูตอนนี้ใครดีกว่ากัน โอ้แม่อยากรู้จริงๆอ่ะ มานี่ก็มามาดีคนก็ดีครับ จับมาขึ้นเขาไปเลยอ่ะ หนึ่งร้อยสี่สิบกว่าเฟรม ต่อไปครับ ไฟว์ เอ็ม เมืองแฟมครับ ทู เค on เอ็กซ์ ทู ปรับทุกอย่างก็คือ very high ร้อยยี่สิบหก เฟรม ร้อยสิบหก เฟรม อยู่คนเดียวนะ ขับรถกี่เฟรมครับ ร้อยยี่สิบ เฟรมครับ ร้อยสามสิบ เฟรม โอ้โห กลิ้งเป็นหนึ่งตลบ ร้อยยี่สิบ เนี่ยก็ชิลนะ นี่ฮะ ดูเหมือนจะมีอาการแต่ก็ไม่มีอาการครับ มันก็เล่นได้สบายๆครับ ร้อย เฟรม ร้อยห้า เฟรม ร้อยสิบ เฟรมตรงนี้ อุ้ย เล่นได้ ชิล Resident Evil สี่ ครับ ทู เค ครับ ทู เค ปิด ray ครับ พลังดิบด้วย ปรับสุดไหม สุด ทู เค ปรับสุดครับ เจ็ดสิบเจ็ด เฟรม เจ็ดสิบหก เฟรมครับ เห็นปะแรมกินแปดกิก คือมันก็เล่นได้ครับ แต่นี้อันนี้ได้ประมาณ แปดสิบ เฟรม เจ็ดสิบหก แปดสิบ เฟรม พลังดิบครับ พับ จี Player Unknown Battleground ครับผมท่านผู้ชมครับ View Distance กับ Texture เป็น Ultra ครับ ที่เหลือเป็น Very Low ครับ โอ้โห วิ่งยาวๆงานนี้คุณเสือครับ ร้อยยี่สิบ เฟรมวิ่งหนีหมา ร้อยสี่สิบ เฟรมครับ ร้อยสามสิบห้า เฟรมครับ ทู เค ครับ ร้อยสามสิบหก เฟรม ทู เค โอ้แล้วเพื่อนอย่างเมื่อกี้พวกเพื่อนอย่าง โอ้โหโดนละ ตาย ซี พี ยู เรายังคงคงเดิมอยู่แค่ ไอ สาม ไอ สาม สิบสอง หนึ่งร้อย เอฟ วันนี้ สี่ core แปด thread Turbo สี่จุดสี่ เมนบอร์ดเป็น เอ็ม เอส ไอ เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม อี เหมือนเดิมครับ เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม อี เหมือนเดิม ดี ดี อาร์ โฟร์ เหมือนเดิม แรม สิบหก กิก ดี ดี อาร์ โฟร์ เหมือนเดิม นี่คือ ดี ดี อาร์ โฟร์ ภาษา สองร้อย เมกะเฮิรตซ์จาก Kingston Fury ครับ ต่อไปการ์ดจอครับวันนี้ฮะเป็นตัว เอ เอ็ม ดี Radeon RX หกพันเจ็ดร้อย XT นะครับ นี่คือ Gigabyte ตัว Eagle โอ ซี ครับ Power Supply จาก Gigabyte ครับ พี หกห้าศูนย์ บี ครับ หกร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus Bronze ครับ แล้วก็ Storage นั้นเป็นตัว Lexar เอ็น เอ็ม หกสองศูนย์ ตรงนี้ สองร้อยห้าสิบหก กิก Read Speed สามพันห้าร้อย เมก เคส เอ็ม เอส ไอ เอ็ม เอ จี Force ร้อย อาร์ ตรงนี้สวย ข้างหน้า สองพัดลมข้างหลัง หนึ่งพัดลมเหมือนเดิม ซี พี ยู เหมือนเดิมครับ ไอ สาม สิบสอง หนึ่งร้อย เอฟ Cache สิบเจ็ด สี่ Core แปด Thread Mainboard เอ็ม เอส ไอ เอช หกหนึ่งศูนย์ เอ็ม อี ดี ดี อาร์ โฟร์ เหมือนเดิม RAM สิบหก กิก ดี ดี อาร์ โฟร์ Dual Channel เหมือนเดิมครับ กราฟิกเป็น RX หกพันเจ็ดร้อย XT จาก Gigabyte ครับ หนึ่งร้อยแปดสิบหก วัตต์ตรงนี้ Shader เอส พี สองห้าหกศูนย์ RAM เป็น จี ดี อาร์ หก Sizing มีทั้งหมด สิบสอง กิก สามร้อยแปดสิบสี่ กิกะไบต์ per sec หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง บิตครับนะครับประมาณนี้ครับจาก iHAVECPU ครับนะครับจนกว่าจะพบกันใหม่ครั้งหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกคนทุกแชร์ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับเจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย